สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะมาตอบคำถามของเพื่อนๆนะครับ ที่ ทักผมมาในคอมเมนต์ก็ดีนะครับ หรือว่าจะทักเป็นข้อความส่วนตัวก็ดีนะครับ เขาก็มีคำถามมาว่า ช่วงเนี้ย มะม่วงมะม่วงเขาไม่ยอมออกดอกนะครับแล้วก็ มีดอกปนใบนะครับ เขาบอกมีวิธีแก้ยังไงนะครับ ผมเอาเป็นว่าสาเหตุของ มะม่วงไม่ออกดอกนะครับก็มีหลายปัจจัยนะครับ ผมเอาเป็นปัจจัยแรกก่อนนะครับ ปัจจัยแรกก่อนก็คือ ความสมบูรณ์ของต้นนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ มะม่วงเราทำใบ ทำใบไปแล้ว เราได้ใบไหมนะครับ ถ้าเราได้ใบแล้วนะครับการใส่ปุ๋ย นะครับ ถูกต้องหรือเปล่าถูกจังหวะหรือเปล่า ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับส่วนมากก็ การทำดอกก็จะใส่กันแปดยี่สี่ยี่สี่นะครับก็ที่ชาวสวน พี่น้องชาวสวนก็จะรู้กันนะครับปกติแล้วก็จะใส่แปดยี่สี่ยี่สี่ตัวผมก็ใส่แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับแต่ผมจะเป็นปุ๋ยที่ทำมาเองนะครับ แล้วก็ ปัญหาที่ทำให้มะม่วงแตกใบอ่อนนะครับแตกใบอ่อนปนดอกนะครับ ชาวสวนบางท่าน นะครับ อาจจะไปใส่ มูลวัวมูลไก่มูลอะไรก็แล้วแต่นะครับ การใส่มากไปก็ไม่ดีนะครับไม่ดีเพราะว่า พวกนี้ใส่ไปมากแล้วครับ มันจะบ้าใบนะครับพวกมะม่วงเนี่ย ไม่ว่ามะม่วงหรือพืชอะไรก็แล้วแต่ครับแล้วแต่นะครับ เขาจะออกแต่ใบอ่อนนะครับ จะแตกแต่ใบอ่อนแตกใบอย่างเดียวเขาเรียกว่าเฟื้อใบนะครับเพราะว่าใน ในพวกมูลวัวมูลไก่มูลโคมูลอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ มันจะมีไนโตรเจนสูงนะครับ ที่มีมากที่มีไม่เยอะที่มีที่ที่มีฟอสฟอรัสมากก็คือแค่มูลมูลของหมูเฉยๆนะครับมูลหมูกับมูลค้างคาวนะครับ ที่สามารถที่จะหามาใส่ได้นะครับ ที่จะทำให้มีฟอสฟอรัสมากนะครับ ที่จะทำให้เกิดตาดอกได้นะครับ นอกนั้นจะเป็นมูลวัวมูลไก่มูลเป็ด เราต้องไปทำการผ่านกระบวนการหมักก่อนนะครับแต่แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาหมักยังไงกันนะครับ แต่โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยครับ ช่วงนี้มันก็เข้ามะม่วงเข้าใกล้มะม่วงฤดูแล้วนะครับเข้าใกล้มะม่วงฤดูแล้ว มะม่วงก็น่าจะ ออกดอกได้แล้วนะครับอย่างของผมเนี่ย ของผมก็ดึงก็เป็นดอกหมดนะครับเป็นดอกหมดทั้งสวนเหมือนกันนะครับ เป็นดอกหมดทั้งสวนเลยนะครับ ไม่น่าจะเป็นใบอ่อนได้นะครับ ผมว่าน่าจะมีการผิดพลาดนะครับผิดพลาดทางการอาจจะ ไปไปฉีดยาทางใบนะครับอาจจะมีไนโตรเจนเยอะเกินไปนะครับ หรือว่าไปเป็นการให้น้ำนะครับให้น้ำช่วงนี้ก็ผมไม่แนะนำที่จะให้น้ำนะครับ นอกจากมะม่วงของ เพื่อนๆ ท่านใดที่เป็นลูกไปแล้วก็สามารถให้ให้น้ำได้นะครับ เพื่อเลี้ยงลูกนะครับ แต่ถ้าเราจะเอาใบนะครับ ไม่ไม่ใช่ละไม่ใช่จะเอาใบเอาถ้าเราจะเอาดอกไม่สมควรที่จะให้น้ำนะครับ การให้น้ำเนี่ย ไปเป็นการกระตุ้นไนโตรเจนนะครับ กระตุ้นไนโตรเจนทำให้มะม่วงนะครับ แทนที่จะได้ให้ได้ดอกนะครับ กลายเป็นใบนะครับ กลายเป็นใบอ่อนนะครับ หรือไม่ก็ จะออกดอกปนใบนะครับ ออก ออกดอกเป็นใบนะครับ ผมจะพูดแบบในเชิงทฤษฎีของค่าของ ซี เอ็น ratio นะครับ ซี เอ็น ratio คือการสะสมตาดอกนะครับ C C ย่อมาจากอะไรนะครับ ผมก็จะพูดให้ฟังนะครับ C นะครับ บางคนไม่เข้าใจว่า คำว่า ซี เอ็น ratio ที่เขาพูดพูดกันเนี่ย มันหมายความว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายฟังเป็นข้อๆนะครับ อ่าคำว่าตัว C นี่คือเป็นคาร์บอนนะครับ ratio นะครับ คือสัดส่วนนะครับ แล้วก็ตัว N คือไนโตรเจนนะครับ แล้ว ตัว C เราเอามาจากไหนนะครับ ตัว C นี่มันหมายความว่าอะไรนะครับ ตัว C ก็คือ เป็นพวกคาร์โบไฮเดรตนะครับ คาร์โบไฮเดรตสะสมแป้งนะครับทำให้เกิดดอกนะครับ นะครับ ตัว N ก็คือตัวไนโตรเจนนะครับ ย่อมาจากไนโตรเจนนะครับ ตัว N ซี เอ็น ratio ratio ก็คือสัดส่วนของคาร์บอนกับไนโตรเจนนะครับ แล้วเราจะเอามาจากไหนนะครับคำว่า คาร์บอนเนี่ยเราเอามาจากไหนนะครับ ผมก็จะอธิบายฟัง คาร์บอนก็ เรามาจากการสะสมนะครับ การสะสมไม่ว่าจะเป็น ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า หก ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า ที่เรารู้จักกันนะครับ ยาสะสมเปิดตาดอกก็คือคาร์บอนนะครับ ก็คือการสะสมคาร์โบไฮเดรตแล้วก็แป้งนะครับ ทำให้เกินทำให้เกิดการออกดอกนะครับ การการออกดอกออกผลเนี่ยครับ คือการ คือคาร์บอนนะครับ ส่วนไนโตรเจนก็มาจากไหนครับ ก็มาจาก การให้น้ำการให้ปุ๋ยตัวหน้ามากๆนะครับ ก็คือการเกิดไนโตรเจนนะครับ แล้วก็มีเพื่อน ชาวสวนบางท่านบอกว่ามีใบ ใบปนดอกออกมานะครับ คือว่าการที่มีใบปนดอกออกมาเนี่ยก็คือ สัดส่วนของไนโตรเจน ไนโตรเจนกับคาร์บอนนะครับ มีสัดส่วนที่เท่ากันนะครับ จึงทำให้เกิดใบปนดอกนะครับ แต่ถ้าเราทำ คาร์บอนให้มันมากกว่าไนโตรเจนนะครับ คือกว้างกว่าไนโตรเจนนะครับ จะทำให้เกิด เป็นตาดอกนะครับ จะทำให้เกิดการออกดอกนะครับ ก็คือคาร์บอนนะครับ แต่ถ้าสัดส่วนของไนโตรเจนนะครับ กว้างกว่าคาร์บอนนะครับ ไนโตรเจนก็คือทำให้เกิดใบนะครับ มันจะกว้างมีอัตรามากกว่านะครับ มากกว่าคาร์บอน ก็จะทำให้เกิด ตาใบนะครับ แทนที่เราจะได้ดอกก็ออกเป็นใบนะครับ คือสัดส่วนของ ไนโตรเจนมากกว่าคาร์บอนนะครับ คาร์บอนก็พูดพูดพูดกันง่ายๆ ก็คือการทำให้ออกดอกครับ คือได้มาจากที่เราสะสมนะครับเขาเรียกว่าคาร์บอนนะครับ คาร์บอนนะครับ แต่ถ้าสัดส่วนของคาร์บอนกับไนโตรเจนเนี่ยเท่ากันนะครับ เท่ากันนะครับ เท่ากันก็จะทำให้เกิดดอกปนใบนั่นแหละครับ ก็คือสัดส่วนของไนโตรเจนกับคาร์บอนนั้น มีความที่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าว่าคาร์บอนมากกว่าไนโตรเจนนะครับ สัดส่วนของคาร์บอนมากกว่าไนโตรเจน ก็จะทำให้เกิดเป็นดอกได้ทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าว่าไนโตรเจนออกมาสัดส่วนที่มากกว่าคาร์บอนนะครับ ในตัวตัวนั้นก็จะทำให้เกิดเป็นตาใบนะครับ ก็จะทำให้เกิดเป็นใบแล้วก็จะไม่ได้ดอกนะครับ ก็คือสัดส่วนกันพูดกันง่ายๆ เราถึงจำเป็นจะต้องที่ สะสมนะครับ สะสม สะสมให้เกิดเป็น ตาดอกนะครับ ศูนย์ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีอะไรสูตรอะไรก็สามารถที่จะสะสมได้นะครับ แล้วแต่ที่ว่าเพื่อนๆมีการสะสมนะครับ ที่เขาเรียกว่า ซี เอ็น ratio ก็คือตัวนี้แหละครับ แล้วก็ที่ว่าดอกปนใบก็คืออัตราคาร์บอนของไนโตรเจนนี้มีสัดส่วนเท่ากันนะครับ แต่ก็ยังไงมันก็ติดลูกอยู่แล้วครับ มาติดลูกอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นดอกแล้วนะครับ ในการแก้ระหว่าง การแก้ยังไงว่ามะม่วงไม่ยอมออกดอกนะครับ ผมก็แนะนำไปแล้วนะครับว่า ให้เขาลอง สะสมใหม่แล้วก็ดึงทับนะครับ แต่ปกติโดยทั่วไปนะครับ อากาศอย่างนี้ก็ มะม่วงมันก็ออกอยู่แล้วนะครับ ออกดอกอยู่แล้วครับยังไงก็ออกครับ ต้นที่ผมไม่ราดสารก็ที่ผมดึงไปมันก็ออกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วผมก็จะมาตอบนะครับ จะมาตอบเป็นคลิปๆไปนะครับ หรือว่า จะเม้นกลับไปนะครับ ผมก็ จะมาทำคลิปนะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ คลิปที่มีประโยชน์กับพี่น้องชาวสวนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็พบกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ